เจอผมนัดอีกแล้ว วันนี้พามาดู Vios ผ่อนเริ่มต้น 5,500 ฟรีดาวน์ครับผม ราคาเริ่มต้นอยู่ 339,000 บาท จะเป็นยังไงไปดู เนี่ย ดูไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight กระจังหน้า เป็นสีเทา metallic เงาแวบ ดูสีแทบไม่มีรอยเลยมาดูใกล้ๆ ดูสัน เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวให้ดูภายใน ดูคุณเบาะเป็นเบาะหนังด้ายขาว นี่ Vios นะ เนี่ยพวงมาลัย multifunction แอร์ auto มีกล้องถอยหลังด้วย ดูดิ มีกล้องถอยหลังนี่ Vios นะ ดูคอนโซลหน้าเป็นหนังตัดด้วยพลาสติกสีชมพูเขาเรียกสีอะไรสี rose gold หูยังสวย จริง มาดูข้างหลังกัน ดูข้างหลัง เนี่ย มาดูหัวน็อต ที่ผมจะพาดูเนี่ยรถมันไม่สวยจริงผมไม่ถ่ายลงช่องผมหรอกเนี่ย หัวน็อตกิ๊บสีแห้งๆ ดูอ่าง เนี่ย อุปกรณ์ครบ ยางเดิมๆเนี่ย อ่างโอ้โหอยากให้ดูอ่างจริงดูอ่างได้ไหม เนี่ย ไม่มีรอยเลยครับเดิมๆสวยๆ ไปดูข้างหน้าฝากระโปรงหน้า โอ้โห นี่ดู สีฝาแห้งๆน็อตเดิมไม่มีขยับครับเนี่ยทุกจุดเลย ห้องเครื่องสวยๆสะอาดสะอาด สภาพดีกว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วเอาจริงๆ นี่จะพูด เรามาสรุปโปรดีกว่ามา พูดถึงโปรโมชั่น เฉพาะ Vios นะครับ โปรโมชั่นเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้นที่ติดต่อเข้ามาผ่านเบอร์ข้างล่างผมใส่ไป คุณจะได้รับโปรโมชั่นคือฟรีค่างวด 2 งวดผ่อนอีกที่เมษาโอ้โหโปรขนาดนี้รีบเลยครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้นนะคนดูคลิปผมเยอะมากใครที่กำลังหารถไซส์เล็กเอาไว้ใช้งานที่สวยๆแบบนี้ราคาจับต้องได้ไม่ต้องใช้เงินออกสักบาท ติดต่อมาที่ผม นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้หรืออยากจะดูรถรุ่นอื่นๆสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางที่ผมไว้ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ